อยู่ครับ ตัวแม่โตครับ ใช้เตะจิ๋วนะครับ หมายออกลกๆหน่อย เป็นบึงครับหมาย ปลาช่อนนะตัวไม่โตตัวเล็ก เดี๋ยว gripper คีบครับ พื้นที่มันตีติดริมน้ำครับหมายบึง นี่ครับเตะจิ๋วครับ ปลาช่อนตัวนิดเดียวไม่โดน โดนไปขอหนึ่งครับ หมายบึงครับ นี่ครับ พื้น หมายสวยมากครับ หมายออกมันจะรกๆหน่อยครับ น้ำลึกครับ ใช้เตะ เตะแก้คันครับเรียกได้ครับเตะจิ๋วครับตัวนี้เจ็ดเซนสีเขียวครับ ตีน้ำดีครับ เรียกปลาได้ดีมากครับ ฝากไว้นะครับเตะจิ๋วเจ็ดเซนครับ สุดยอดครับ